นี่ครับ ความเจริญของประเทศไทยดูเอา รถไฟวิ่งสวนกับคน โอ้โห สุดยอด โอ้ บรรยากาศนะครับ พี่ๆที่สะพานพระเจ้าตากสินนะครับ หลังจากพลุจบ ผมจะอัปเดตให้รับชมอีกคลิปเนาะ คนเป็นแสนนะครับ ที่กำลังเดินทางลงจากสะพานนะครับ หลายภาคข่างนะครับ ถ้าลงบันไดนี่ยากนะครับ ดูเอานะครับ ฝรั่งต่างชาตินะครับ โอ้ย ประเทศไทยปังจริงๆเนาะ แทบไม่อยากเชื่อสายตานะครับ นี่ โอ้โห หลั่งไหลกันมาแบบเยอะมาก เมืองไทยปังมากนะครับ งานเขาดาวประเทศไทยระดับนานาชาติ นี่แค่สะพานจุดเดียวนะครับ เพราะว่าประเทศไทยนะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยามีหลายจุดนะครับ แต่ แค่สะพานจุดเดียวก็ตะลึงแล้วนี่ เกินคำบรรยายนะครับ เวลารถไฟนะครับ วิ่งออกจากสถานีมันเป็นอะไรที่คลาสสิกนะครับ แบบ เหมือนต่างประเทศเลยนะครับหรูหรามากนะครับ รถไฟวิ่งสวนกับคนเดินสองผักขา เห็นไหมพี่ๆคนเต็มสะพานเนาะ ไทยแลนด์เท่านั้นที่มีบรรยากาศแบบนี้นะครับ โอ้คนมาเป็นแสน งานใหญ่ระดับนานาชาตินะครับ ถ้ามองไปฝั่งนี้ก็จะเห็นคนลงเนาะ นี่ครับ ความเจริญของประเทศไทยดูเอา รถไฟวิ่งสวนกับคน โอ้โห สุดยอด โอ้ สุดจริงๆเนาะ ตรงสถานีรถไฟนะครับ คนก็เต็มนะครับ รอ กลับบ้านนะครับ วันนี้นะครับน่าจะเปิดพิเศษถึง ตีสองนะครับ แต่ว่านะครับความเป็นระเบียบนะครับพี่ๆคนเดินเยอะแยะนะครับสังเกตตรงบนพื้นเนาะ ไม่มีขยะนะครับพี่ๆไม่มีขยะเลยเนาะ ไม่มีขยะเลยเป็นระเบียบจริงๆนะครับ มีระเบียบวินัย รถไฟวิ่งเข้าสถานี สวยมากนะครับสวยจริงๆ
Policja, pogotowie czy straż?
สุดยอด ทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับ เขาดาวระดับโลกเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ออนซอนแต่รถไฟฟ้าวิ่งสวนกับรถยนต์นี่แหละนะครับพี่ๆมันเป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆนะครับสวยงาม สวยงามจริงๆนะครับ ถึงสะพานเนาะรถรถนี่เดินไม่ได้นะครับตอนนี้ เดินได้เลนเดียวก็เป็นมอเตอร์ไซค์ด้วย ดูเนาะ คนเด้นะครับลงมาเต็มไปหมด ตรงชานชาลานะครับที่รอรถไฟก็เต็มเหมือนกัน ตอนนี้นะครับผมจะเดินไปที่นะครับเกือบสถานีหนึ่งเลยนะครับไปลงสะพานทางถนน สุรศักดิ์นะครับจากสะพานพระเจ้าตากสินไปที่ บี ที เอส สุรศักดิ์นะครับพี่ๆ แต่ว่าเสียงแกแต่สนั่นเนาะ บีบแจ้งเตือนเพื่อบอกให้คนออกไปถนน ตอนซ้อนเนาะดูนักท่องเที่ยว ทุกคนนะครับใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสกลับบ้านอย่างมีความสุขกันนะครับ นี่ครับมาวันนี้มีความสุขกันทั่วหน้านะครับ รถไฟวิ่งเข้ารับชานชาลา
ใช้เวลาหวานตรงนี้ เนี่ยตายแล้วไปหวานตรงอื่นสิ
สวยมากอลังการ รอลงบันไดไม่ได้นะครับต้องลงลงไปตรงๆสะพานเลย เดินประมาณห้าร้อยเมตรนะครับกว่าจะลงได้ นี่ครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เริ่มจะเห็นความ สวยงามของถนนเมืองไทยแล้วนะครับ นี่คือถนนเจริญกรุงนะครับ ถนนเจริญกรุงใต้สะพานพระเจ้าตากสินนะครับ ข้างๆก็เป็นเซ็นทรัลบางรักนะครับ เซ็นทรัลบางรักถนนเจริญกรุงนะครับ รถติดคนเต็มอยู่นะครับ รถติดแน่นอนนะครับขาออกดูเอา ตรงที่มาจากท่าเรือสาทรนะครับตรงนั้น ทยอยมารถติดหมด โอเคนะครับบอกไว้เลยนะครับคนมาเป็นแสนหรือว่าแสนกว่าแน่นอนนะครับวันนี้ ผมก็จะพาพี่ๆนะครับมารับชมบรรยากาศซ้ำนี้นะครับฝรั่งต่างชาติถูกใจ แทบไม่อยากพากันกลับเลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆ เอฟ ซี สวัสดีครับโอ้ยออนซอนนะครับนักท่องเที่ยวล้นหลาม แต่ออกมาจากนี่ สุดยอดจริงๆ